ที่กระทรวงการคลังแล้วนะครับเป็นเวลาเกือบ สอง สัปดาห์ที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะถูกกลุ่มกปปส.บุกเข้าไปใช้พื้นที่เป็นสถานที่การชุมนุมทางการเมืองและได้เคลื่อนย้ายออกไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาวันนี้บรรดาข้าราชการก็ได้เข้ามาปฏิบัติงานเป็นวันแรกนะครับคุณดิษฐดาวิชัยดิษฐผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับข้าราชการหลายคนไม่อยากให้กลุ่มผู้ชุมนุมมาบุกยึดซ้ำรอยอีกชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
ข้าราชการที่ทำงานในศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะมาทำงานได้ตามปกติแล้วหลังจากไม่สามารถมาทำงานได้นานเกือบสองสัปดาห์จากการเข้ามาบุกยึดพื้นที่ของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ข้าราชการหลายคนต่างรู้สึกดีใจที่ได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมเพราะมีความสะดวกกว่าในเรื่องของเอกสารและการติดต่อสื่อสารทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นที่ศูนย์อาหารชั้นใต้ดินช่วงพักเที่ยงพบว่าพนักงานข้าราชการส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของนายสุเทพเทือกสุบรรณที่บังคับให้ข้าราชการต้องเข้ารายงานตัวกับกปปส.
คนก็มาทำงานเหมือนเดิมนะคะ คิดว่า เขาทำเพื่ออะไร <chuckles> อืม
ค่ะ
คิดว่ามัน มันไม่ใช่อะค่ะ เขา เขาไม่ ไม่ ไม่น่าที่จะทำแบบนี้อะ
โดยข้าราชการย้ำจุดยืนแน่ชัดว่าจะไม่เข้ารายงานตัวตามคำสั่งเรียกตัวข้าราชการทั่วประเทศแน่นอนเนื่องจากทุกคนเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีสิทธิ์และหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ
หลักที่แท้จริงนั่นคือเรื่องงานและประชาชนต้องมาก่อน
ไม่ผมเป็นกลางอยู่แล้วฮะผมไม่ได้ขึ้นอยู่กับนายสุเทพนะครับ
ค่ะคือเป็นกลาง
ผมขึ้นกับผู้บังคับบัญชาผม ข้าราชการในสมเด็จเออครับผมก็ต้องทำงานหน้าที่ให้ดีที่สุดทำงานทุกวันครับ
ข้าราชการที่ปฏิบัติงานในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะยอมรับว่าการทำงานนอกพื้นที่จะทำให้การบริการประชาชนไม่ทั่วถึงเท่าที่ควรและเอกสารไม่ครบถ้วนทำให้การทำงานล่าช้าแม้จะเข้าใจหลักการการชุมนุมเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยแต่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับการปิดสถานที่ราชการที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนทั้งประเทศดิษลดาวิชัยดิษฐ์ NBT News Focus